เรื่องราวต่อไปนี้คือเรื่องราวของเด็กสาวชาวไทยคนหนึ่ง ซึ่งสดสาวและสดสวย มีความคิดฝันที่ทันสมัย มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง และเชื่อว่าผู้หญิงยุคใหม่จะต้องทำงานได้ไม่แพ้ผู้ชาย เธอใช้ชีวิตอยู่ในเมืองหลวง มีฐานะตามสมควร และมีความรู้หลายด้าน ความฝันของเธอนั้นกว้างไกลไปจนสุดขอบฟ้า แต่ก็เป็นแค่ทางเส้นเดียว ที่ชี้แนวไปยังอาชีพแห่งความฝันเพียงอาชีพเดียว เฉกเช่นกับหญิงสาวชาวไทยอีกหลายล้าน ทั้งที่มีความพร้อมและไม่พร้อมทั้งหลาย ยอดแห่งอาชีพในฝันนั้นคือ อาชีพนางฟ้าแอร์โฮสเตส เมื่อตอนอายุ 16 เด็กหญิงเฉิดโฉมเริ่มเป็นสาวสวยสะพรั่ง ผิวนวลเนียน หน้าเปล่งปลั่ง และตาคมเข้ม เธอเป็นที่น่าเอ็นดูของลูกค้าทุกคน